แม่นกมาอีกแล้วนะ
มาแล้ว
มายามใดก็เปลี่ยนชุดยามนั้นได้
โอ้ปวดหัวจะได้จังหูว่าเพิ่นเปลี่ยนชุด
ก็คือว่าเลย
มั่นใจว่าเพลงม่วนหมอมึง
โอ้กระมวนแล้วต้องห้องจนเหียแตก
เจ้าบ่ขอเพลงว่องเฮ้าแหม่ ไปเอาดนตรีเจ้าของมาบัดนี้
คนว่า
เอามาอยู่ได้ล่ะค่ะว่าต้องดูถูก
บัดนี้
บ่เล่นให้
อันดนตรีบ่ค่อย
บ่เพิ่งกันเต้า
เอาดนตรีเข้ามา มาเลย
เอา ผู้ใดกลายไปวันนึงมาคือลิงแท้
โอ้ย
ตาดีตัวละเนาะ
จังไหนจังหูว่าคือลิง
ฟังเสียงบัดย่างนั่น
ฟังเสียงบัดย่างบ่คือลิง เอ้า ไม่ยังบัดเนี่ย บอกเอาดนตรีมาเอาเทปมาเอาเทปมายังมาเทปตัวเนี่ย
เทปมาละบ้านเจ้าอันตู้เย็นหมอพ่อใหญ่
โอ้
ยคำว่าคือ
อันนั้นมันหาบยังไง
กอง
กอง
กองจังไดมาห่างแท้
โอ้ยอย่าดูถูกตุกห้อยได้
โอ้ยว่ามันถังขยะ
แน่ คือว่าของสันของพวกเจ้าซื้อแพงปันใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยกองมุข่อยซื้อ200,000 บาทเด้อ
ของตุกห้อยก็แสนคือกัน
แสนบาทบ่
แสนลำบากที่สิหามาได้ โอ้ย
อย่าดูถูกมากเพราะท่านจะเบิด เอาออกมา
มีอยู่
เก้าอี้น้ำเก้าอี้น้
โอ้ยทีมข้าเจ้าแม่
เอาตัว ครบทีมแล้วตัวนี้ไหม
ครบทีม
โอ้โอ้คือกล่องตัวละตั้งใส่กันแล้ว
ก็คือกองนั่นแหละตั้งใส่กันเนาะ คันเอาไว้คนละม่องเขาก็เอื้นตะเลย
โอ้เขาเอื้นกอง
บ่
ใส่ในมือกองได้ป่ะเนี่ย
ค่อยนี่แล้ว
เนี่ยอย่าคุยเลยนะ
บ่ได้คุยได้
มาตีบ้างเนี่ยนะ
มาเอาไม้มาสิตี
ตาบอดๆจะเป็นยังดู
เอาก็ ตาบอดด้วยขาบ่บอดได้
มาพี่
ใส่กอง
จูงกันมาพี่จูงกันมาพี่
พี่
จักจุงไปใส่ดิหัน
อันภูมิตากับพายางประชดให้อีกได้ โอ้ย
ไม่ยัง
ยังล่ะ
ตามเล็กดิ
จังไหนจังหูว่าเล็ก
มันแก้น
มันแกน
เอานั่งสิดี
นั่งเลยบอก
เออ
อ่ะ
โอ้
กว่าแล้ว
เจ้าว่าตะเหิง
ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาอันว่ายัง
มึงนั่งบ่ถึกทาง
เอามาถึกทางจะได้กันนั่งถึกปะนี่ตัว
บ่ถึก
คือวางสัตว์
ของอยู่ทางหลังคน
เอาไปไว้หาสแต็กยังทางหลังคุณเอามาไม้มาสิตีให้มันแล้วมันทั่วดิ
มึงจะตีไปใส่บ่มีคนเบิ่งอยู่ทางนี้คนเบิ่งอยู่ทางหลังโพน
คนเบิ่งอยู่ทางหลัง
เออ
เอามีตาสันบ่
กลับหลังหัน
ปีนไปปีนไป
กล่องอยู่ทางหลังมึงเนี่ย
โอ้มันหันได้เนาะโต๊ะนี่เนาะ
เออ
อุ้ยมันคืออยู่มองตัดผมแต่ว่า เอาจอนบางก็ได้เด้อ
มิตากูละสินีผูมึงออก
ทั้งตาบอดทั้งหูบ่มีบัด
เอาเศร้าอย่าบอกกันโดนเอาล่องกองล่องกอง
ลองกองลองกองลองกอง
กิโลจากบ้าน
ฮะ
อันลองกองกิโลจากบ้าน
โอ้
อยากกินหวานๆอยู่ได้เห็นเว้าดิ
มันบ่แม่นผลไม้
ไผว่าลองกองนะผลไม้แน่นอนบักงอกก็คือกันส้มโอก็คือได้
บ่แม่นหมากลองกองลองสาด
หมาก
กูบอกมึงนี่หมายถึงลองตีกวางเบิ่งสนิกูเลยว่าลองกองลองกอง
โอ้ยมึงก็บ่ย่านกูอยากอายเนี่ยเนาะ มึงก็บ่บอกเด้ว่าอันทดสอบกอง อุ้ยลองกองลองกอง
เอาพี่นี่ไม่ตีนะ
ไหน ไม่ตีกองมัน
ตี
เอา
อันลืมอันนึงได้
ไม่
อันดังฉันไม่ไปถือ
อ่ะลองมึง
นั่น
เดี๋ยวมึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆอันนี้ลงนี่เนาะมาหันเนาะเออตีคือเก่าละ
สิร้อยกูหัวสักตัวนี้ เออ
เอออ่ะ
เออ
ได้กัน
เฮ้ยอย่าง่ายเด้อ
ฮะ
อย่าง่ายออกจากง้องมันได้
งานมันเป็นหยัง
กันตีบ่ถือนะอายเพิ่นได้
เอออันมือพินไผบาด
ฮะ
มือพินบาด
อีฉันนี่นะคะ
ฮะ
อีฉันมือพิน
ป้าดปู่เจ้าคือมีความสามารถบ่ทุกคนใช่ปะ
สุดยอดนะคะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ
โอ้เก่ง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 เออ
เดี๋ยว
กะย่านเพิ่นย้ายไปเด้อ
ให้กูลองกินก่อนโอเคแล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เอาแอคโคเดียนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มือพินพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
มือกลองพร้อมนะครับ
ค่อยปวดฉี่นั่นหน่อย โอ้ยขออนุญาตจากข่าวเด้อ
ไปใส่อีกบ้าน
ให้ชี้จากบ้าน
เอา
โอ้ยเต้นตอดไป
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดากยิ้มได้เด้อบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย
เอามันมาเอามันมา
ตีของสักคนจังค่อยมาที
โอ้ยอย่าดึงแหงได้
มันเป็นหยัง
อุ้ยมันหม้อเลยเนี่ย
โอ้ต่อไปดิกูจะบดกินกบอีกจักเทื่อกู
เป็นหยังเอาเนี่ย
เห็นดากบักบอดนี่แล้ว
คือปิ้งกบ
โอ้ยมันเป็นงีดงีดอยู่ด้าน
มาเถอะแม่
โอ้ยย่างยากแล้ว
โอ้ยหามเอ้ยปวดฉี่แล้วย่างบ่ออกปั่นพ่อเงี้ยหลอดปั่นนี่
คนลุกเงาๆหมดเลย
มา
บัดนี้พวกเราชาวทีมงานเลียงอิลานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ
จะเปิดผ้ากลาง มาเรียกหมอลำน้องใหม่ อย่าพากันเฝ้าสันสานไหลจะเป็นแรงใจให้ลูกหลาน ตั้งวงมา3 ปีว่าจะมีมือนี้ที่ได้รับงานผู้คณะแห่งเป็นตายานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา เล่นมือนี้เพราะก็สอบกันมือมาเรื่องผลงานพอรับปากกันบ้างนะ นักดนตรีก็มีแต่ส้มขี้ยา
เอาเอาเอา เอาเอา
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดละกองไปสือบัด
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแหละมาตีกองจังสี่อีก
เออ
โอ้กะจิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคโศกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
ที่ไปใส่บาตรดิ
หารถคนจีแต่แลหางเคียงกัน
โอ้